ว่านี่ไงอีแพรรี่มันกำลังเศร้า มันกำลังฟูมฟายมันกำลังอะไรกูจะได้ไปด่ามันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปสมน้ำหน้ามันอะไรมัน แต่ดิฉันว่าเดี๋ยวครั้งหน้าดิฉันจะไม่ทนแล้วนะถ้ามันทำแบบนี้อีกกูบุกไปที่ข่าวสดเลย มึงดูว่ากูเป็นคนจริงไหมกูจะทำให้ดู มึงอย่าคิดว่ามึงเสนอข่าวได้อย่างเดียวนะกูจะบุกไปช่องมึงแล้วกูจะเอาสื่อช่องอื่นไปช่องมึง มึงเอาสิ มึงลองได้มึงลองได้ มึงลองได้กูจะบุกไปหาบรรณาธิการมึงกูจะไปถามหาความรับผิดชอบถามหาตัวอีคนที่เป็นคนตัดต่อรูปด้วย แล้วเดี๋ยวกูจะส่งหมายเชิญนักข่าวช่องอื่นให้ไปช่องมึง มึงอย่าคิดว่ามึงมีสื่อในมือแล้วมึงจะรังแกใครยังไงก็ได้นะคะถ้ามันดูอยู่นะซึ่งมันอาจจะดูเพราะคนดูเยอะ 4,000 กว่า อย่าคิดว่ามึงเป็นสื่อแล้วมึงจะรังแกคนอื่นยังไงก็ได้กูไม่ว่ามึงถ้ามึงมีจรรยาบรรณการที่เป็นนักข่าวมันต้องมีจรรยาบรรณนะคะมึงต้องมีความรู้มีวิชาชีพจบนิเทศมาจบอะไรมา แต่มึงไม่ใช่ว่ามึงไปเหมือนแบบเอาคนแบบไม่สมประกอบ เดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยนะคะยิ่งนักข่าวออนไลน์เนี่ยไม่รู้ว่ามีความรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แค่มีความรู้ไอทีมีความรู้อะไรมึงเอามาเป็นนักข่าวแล้วทำงานโคตรชุ่ยเลยนะดิฉันพูดเลยนะ นักข่าวยุคนี้ทำงานโคตรชุ่ยและไม่มีจรรยาบรรณอย่างมากที่สุดต่อการละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่นคือไปขโมยคลิปไม่เคยขออนุญาตนะคะนักข่าวที่มีจรรยาบรรณเขายังต้องขออนุญาต เขายังต้องขออนุญาตนะคะเขายังต้องรู้จักการขออนุญาตขอการใช้คลิปให้เครดิตให้ลิขสิทธิ์อะไรแต่อีข่าวสดเนี่ยหลายครั้งไม่เคยขออนุญาตเลยมันนึกจะไปเอาก๊อปเอาคลิปใครอะไรไปได้ไปยำไปอะไรของมันแล้วมันก็เอาไปลงช่องมันเพื่อมันจะได้ engage ช่องคนดูเยอะมันมีรายได้ แต่มึงมีรายได้บนความทุกข์ของคนอื่น บางทีข่าวไม่มีอะไรเลยแต่มึงตัดวนอยู่นั่นแหละมึงวนทำไมแม่มึงหายเหรอมึงวนหาแม่มึงเหรอกูอยากถาม เดี๋ยวกูพูดถึงมึงเดี๋ยวกูจะเอาคลิปที่กูพูดไปลงเพจมึงเอ้ยไปลงเพจกู มึงอย่าคิดว่ามึงนำเสนอข่าวได้คนเดียว มึงอย่าคิดว่ามึงนำเสนอข่าวได้คนเดียวนะคะทุกวันนี้คนเขา มีสื่ออยู่ในมือ อย่าคิดว่าทำร้ายคนอื่นได้คนเดียว บางคลิปไม่มีอะไรเลยนะวนอยู่นั่นแหละไม่รู้ว่าวนหาพ่อหรือวนหาแม่มัน คลิปเนี่ยสั้นคนพูดสั้นนิดเดียวแต่มึงตัดได้วนเป็น10 นาทีอะทำไปทำไมกูอยากรู้ทำไปทำไม ทำไปทำไมกดเข้าไปดูบางทีเมื่อไหร่มึงจะเข้าประเด็นเนี่ยวนอยู่นั่นแหละ วนเก่งวนหาพ่อหาแม่มึงเหรอ กูถามหน่อยสิ แต่ว่าจะไม่พูดแล้วนะแต่ว่าอดไม่ได้เพราะรู้สึกว่าหลายครั้งแล้วพูดแบบดีๆพูดแล้วนะเดี๋ยวจะทุกคนจะถามดิฉันว่าทำไมไม่พูดดีๆ ทำไมไม่พูดดีๆแพรรี่เคยพูดถึงมันหลายครั้งแล้วบอกหลายครั้งแล้วและบอกเฉพาะข่าวที่มันเกี่ยวกับเราด้วยนะบอกว่าเอ้ยบางเรื่องจะไปนำเสนอทำไมมันเป็นเรื่องที่มันสังคมไม่ได้อะไรแบบเนี้ยเวลาที่มึงหยิบข่าวไปนำเสนอบนเพจของมึงซึ่งมันเป็นสำนักข่าวใหญ่เนี่ยมึงควรจะต้องเลือกประเด็นข่าวไหมว่าข่าวแบบเนี้ยนำเสนอและสังคมได้อะไรมันมีผลกระทบหรือมันมี ประโยชน์ต่อการรับรู้ของสาธารณชน ยังไง บางข่าวเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆแล้วมันไม่ได้มีผลกระทบมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับสังคมเลยเนี่ยมึงจะต้องหยิบข่าวพวกนี้ไปนำเสนอทำไม และพอมึงเอาไปนำเสนอปุ๊บ คนที่ติดตามช่องมึงติดตามเพจมึงก็ไปด่าไปว่า คนที่มึงเอาข่าวเขาไปนำเสนอ ทั้งที่เขาอาจจะโพสต์อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาและมันเป็นเรื่องของเขาทีเล่นทีจริงบ้างอย่างนู้นอย่างนี้บ้างแต่มึงเอาไปนำเสนอเอาไปทำไม ถ้ามันเป็นสำนักข่าวกระจิกกระจอกสำนักข่าวที่มันไม่ได้มีชื่อเสียงมันไม่ได้มีอะไรอะไม่ว่าเลยนะบางทีอะ เอาแต่เพจมึงเนี่ยข่าวสดแบบเนี้ย เอาไปทำไม ไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจ แล้วทุกคนดูอาจจะไม่ให้ดิฉันแบบมีความรู้สึกว่าดิฉันต้องปกป้องตัวเองอ่ะมันไม่ได้หรอกนะคะมันไม่ได้ยุคมันไม่ใช่เราไม่ได้อยู่ยุคที่เราต้องกลัวสื่อนะคะทุกคนมีสื่อในมือ ทุกคนมีพื้นที่ที่สามารถปกป้องตัวเองได้เราต้องปกป้อง ตัวเรา เวลาที่ไอ้สื่อพวกนี้มัน เอาเราไปนำเสนอในทางที่มันแบบ ดูอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยขอโทษนะคะเนี่ยแบบเนี้ย นี่นะคะแบบนี้เลยนะคะข่าวสดนะคะย้ำชื่อเลยดิฉันพูดได้เพราะว่าข่าวที่มันลงมันเกี่ยวกับดิฉันเลย ดิฉันใช้สิทธิ์ในการปกป้องส่วนได้ส่วนเสียของตัวเองนะคะเนี่ย แบบเนี้ย ซึ่งรูปสองรูปเนี้ยมันมาจากคลิปที่มันอยู่คนละช่วงเวลาเลยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลย ดิฉันเห็นปุ๊บดิฉันรู้เลยว่าเจตนาของมันเนี่ยไม่บริสุทธิ์แล้วของต่อการนำเสนอข่าว อันนี้ไม่นับแค่เป็นแบบคลิปเลียวอะไรพวกนี้นะคะแม้แต่บางทีพาดหัวข่าวอย่างเงี้ยมึงพาดหัวข่าวอันนึงดิฉันเคยตำหนิมันตั้งแต่ตอนที่ดิฉันเป็นพระแล้วนะ ตอนที่ดิฉันเขียนเรื่องพระที่เป็นเพศที่3เนี่ย ดิฉันอธิบายตามหลักพระวินัยว่ามันได้ไม่ได้ยังไงมันเอาไปพาดหัวเลยว่า พระมหาไพวันชี้พระตุ๊ดไม่ผิดอย่างเงี้ย แล้วพอคนอ่านพาดหัวอ้าวคนก็คิดว่าดิฉันไปสนับสนุนให้พระเป็นตุ๊ด แล้วก็รู้อยู่คนไทย ส่วนใหญ่มันอ่านแค่พาดหัวปุ๊บมันก็แสดงความคิดเห็นแล้วเหมือนการคนเห็นคลิปนี้ปุ๊บ ฟังแค่ คลิปบางช่วงบางตอนซึ่งถูกตัดมาปุ๊บ แสดงความคิดเห็นแล้ว และไอ้พวกนี้นะไอ้พวกสื่อแบบนี้นะ ขยะแบบนี้นะพวกขยะแบบนี้นะ ที่มันทำข่าวขยะแบบเนี้ย มันไม่เคยต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะ มันไม่เคยต้องรับผิดชอบอะไรจากสิ่งที่มันทำเลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วตีหน้ามึนนะหน้ามึนหน้าหนายิ่งกว่าปูนซีเมนต์นะแล้วเดี๋ยวมันก็ทำอีกเอาอีก แบบเนี้ย โบราณเขาบอกว่าการตักน้ำรดหัวตอมันเป็นเรื่องที่เปล่าประโยชน์แต่สำหรับดิฉันนะถ้าดิฉันพูดไม่รู้นะใครมันเป็นคนทำดิฉันอยากรู้ แต่ที่รู้คือมึงลงในนามของเพจข่าวสด ซึ่งกูถือว่ามึงอ่ะเป็นสื่อต้นๆของประเทศที่มีคนติดตาม ข้อมูลข่าวสารจากมึงเป็นสื่อต้นๆแต่กูไม่รู้แหละเมื่อมึงเอาลงในเพจหลักอย่างเงี้ย คนที่เอาลงอ่ะไม่รู้ว่าจะเป็นพนักงานลูกจ้างหรืออะไรมึงต้องรับผิดชอบ อย่าทำตัวแบบ ที่โบราณเขาบอกว่าตักน้ำรดหัวตอแต่กูไม่ใช้คำว่ารดหัวตอนะกูใช้คำว่ารดหัวควาย เพราะกูพูดหลายครั้งแล้ว เหมือนตักน้ำรดหัวควาย ไม่ถ้าเราฟูมไฟายเราร้องไห้เราอะไรอ่ะเรายินดีย้ำนะคะว่าดิฉันไม่ได้มีปัญหากับสื่อดิฉันรู้ว่าสื่อมีหน้าที่ทำงาน มีหน้าที่ทำงานมีหน้าที่เสนอข่าวแต่มันต้องเป็นการเสนอข่าวบนข้อเท็จจริง ไม่ใช่เอาข้อมูลเท็จหรือข้อมูลที่มันชวนให้คนเข้าใจผิด เอาไปลงแบบนี้ให้มันเกิดความ เสียหายอ่ะต่อบุคคลที่มึงเอาเขาไปนำเสนอเป็นข่าวอ่ะ มึงจะเป็นสื่อมึงจะเป็นสื่อมึงจะมีความอคติมึงจะเป็นสื่อได้ยังไงถ้ามึงจะมีความอคติหรือมึงจะมีความแบบ จรรยาบรรณที่มันต่ำเลี่ยเตี้ยดินเนี่ยมึงไม่ควรเป็นสื่อ เข้าใจไหมครับมึงจะเป็นป้าข้างบ้านเป็นอะไรมึงก็เป็นไปแต่มึงไม่ควรเป็นสื่อ มึงไม่ควรเป็นสื่อมึงไม่ควรเรียกตัวเองว่าสื่อหรือนักข่าวป้ายที่มึงชอบเอามาสวมคอมึงเอาออกไปเถอะมึงไม่ควรเอาป้ายมาสวมคอมึงควรเอาเชือกมาสนสะพายที่จมูก มึงเอาป้ายออกไปเลยป้ายที่พวกมึงชอบเอามาใส่ว่าเป็นนักข่าวเป็นอะไรอ่ะถ้ามึงทำได้แค่นี้นะอย่าเอามาสวมอย่าเอามาห้อยคอให้มันหนักคอมึงไปเอาอย่างอื่นเถอะมึงไปเอากระดิ่งเอาอะไรมาห้อยคอเถอะ เดี๋ยวกูซื้อให้ ถ้ากูจะเอาเรื่องจริงๆมึงกล้าไหมเนี่ยกล้าเจอหน้ากูเนี่ยกูอยากไปสำนักข่าวจริงๆนะกูอยากไปหานะกูอยากไปถามหาความรับผิดชอบไม่ได้อยากไปถามอะไร ไม่ได้อยากไปมีเรื่องหรืออยากแค่อยากไปถามหาความรับผิดชอบ ถ้าสมมติกูไปสำนักข่าวเนี่ยกูถามหาความรับผิดชอบมึงที่มึงนำเสนอข่าวแบบเนี้ยแล้วไม่ใช่แค่เคสดิฉันนะหลายเคสหลายคนที่เขาโดนแบบเนี้ย เอาเขาไปหากินเอาเขาไปลงข่าวเพื่อประโยชน์ของการหากิน สำนักข่าวได้ประโยชน์เพจได้ประโยชน์จากยอด engage ยอดกดไลค์กดแชร์หรือแม้แต่รายได้เนี่ย แต่คนที่ถูกสำนักข่าวเอาไปลงเขาเสียหายหรือเขาถูกทำให้ คนอื่นเกลียดชังหรือเข้าใจผิดเนี่ยรับผิดชอบยังไง พวกมึงรับผิดชอบยังไงมึงก็ไม่เคยรับผิดชอบสันดานพวกมึงอ่ะ มึงอย่าว่าแต่จะรับผิดชอบเลยอย่างที่กูพูดอ่ะแค่มึงทำงานเดี๋ยวนี้มึงทำงานง่ายมากเลยนะสมัยก่อนนักข่าวเวลาเขาจะทำข่าวเนี่ยเขาต้องลงพื้นที่หาข้อมูลขอสัมภาษณ์ขออนุญาตขออะไรเยอะแยะมากมายเพราะเขามีจรรยาบรรณแต่ทุกวันนี้มึงสิงสถิตมึงทำงานง่ายมากเลยวันหนึ่งมึงตื่นมามึงนั่งอยู่หน้าคอมมึงหาข่าวจากหน้าคอม เข้าช่องนั้นออกช่องนี้มึงก็ได้ข่าวแล้วมึงก็ดูดคลิปดูดอะไรเขาไปบางทีมึงไม่เคยมี ความรู้สึกนึกคิดว่ามึงจะต้องให้เครดิตหรือมึงจะต้องขออนุญาต คำถามคือมึงคิดว่าทำถูกไหม มึงคิดว่ามึงทำถูกไหม ที่ทำแบบนี้ทำถูกไหมเอามึงลองถามพวกมึงดูสิ มึงทำหน้าที่เป็นสื่อเป็นปากเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงแทนชาวบ้านแทนประชาชนและดูสิ่งที่มึงนำเสนอและสิ่งที่มึงทำกับประชาชนเนี่ย หลายครั้งมันไม่ใช่แค่การนำเสนอข่าวตาม ข้อเท็จจริง มันเป็นการใส่เติมสีตีไข่อะ บิดเบือนน่ะ ขายแต่ดราม่าใช่ขายแต่ดราม่าขายแต่อะไร ไม่ต้องมีใครตัดเดี๋ยวกูตัดเองเดี๋ยวกูลงกูด่ามึงแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวกูลงแล้วเดี๋ยวกูตัดเลย กูเอาไปโพสต์ มึงเขียนข่าวถึงกูได้กูก็พูดถึงมึงได้ให้มันแฟร์ๆกันให้มึงรู้ว่าไม่ใช่มึงที่มีช่องทางในการนำเสนอข่าว กูก็มีเดี๋ยวกูลงทุกช่องเลยกู ลงแอปฟ้ากูลงใน TikTok กูมี3ช่องกูลงหมด แล้วถ้าเดี๋ยวกูไปร้องหาความ เดี๋ยวกูถ้ากูไปร้องหาความรับผิดชอบแล้วถ้ากูรู้ชื่อนักข่าวกูพูดชื่อมึงด้วยว่าชื่ออะไร อยู่แผนกไหนฝ่ายไหน กูจะพูดชื่อมึงด้วย เพราะว่ามึงต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มึงทำ ในสิ่งที่มึงเขียน มึงอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะกับการที่พฤติกรรมของมึงที่มึงทำแบบเนี้ย กับทุกคนและไม่รู้ว่ากี่คนที่เขาเป็นเหยื่อจากการนำเสนอข่าวของพวกมึงพวกมึงมันไม่มีจรรยาบรรณ อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นนักข่าว นักข่าวต้องหน้าบางค่ะแต่พวกมึงมันหน้าหนามึงกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นนักข่าวได้ไง ถ้ามึงแน่จริงมึงเอาที่กูด่ามึงลงช่องมึงสิ มึงตัดไปเลยไอ้ที่กูด่ามึงเนี่ยแล้วตัดไปให้หมดเอาให้แฟร์ๆเลยเอาไปลงช่องมึงเลย ที่กูพูดถึงมึงเนี่ยเอาไปลงเลย พาดหัวข่าวเลยว่าแพรรี่ เทศสั่งสอนข่าวสดมึงพิมพ์อย่างนี้ก็ได้ มึงพิมพ์อย่างนี้ก็ได้ มึงเอาไปลงช่องมึงนะเดี๋ยวกูรอดู แล้วเวลามึงลงคลิปเนี่ยมึงเขียนข้างล่างเลยว่าลงโดยใครมึงเขียนมาด้วยกูจะได้ด่าถูกคน กูจะได้ด่าได้ถูกคน สมัยก่อนเนี่ยคนเขาเขียนข่าวนะอ่านหนังสือพิมพ์เขาจะมีบอกเลยคอลัมน์นี้โดยใครเขียนโดยใคร กูจะได้ด่าถูกคนให้มันแฟร์ๆหน่อยถ้ามึงกล้าที่จะทำแบบเนี้ย เนี่ยกล้าที่จะตัดคลิปทำคลิปแบบเนี้ย ว่ากูไม่ว่าหรอก ชวนให้คนเข้าใจผิดหรืออะไรแบบเนี้ยกูไม่ว่า แบบเนี้ยกูไม่ว่าแต่มึงเขียนข้างล่างด้วยว่าชื่อโดยอะไรนางอะไรนายอะไร กูจะได้ด่ามึงได้กูจะได้ไม่ต้องไปด่าสำนัก ข่าวของมึงไงกูจะได้ด่าชื่อมึงไปเลย กูจะได้ด่าชื่อมึงไปเลยเอาให้แฟร์ๆกับกู กูยังไม่กลัวพวกมึงเลยเนี่ย กูเปิดหน้าด่าพวกมึงกูยังไม่กลัวพวกมึงเลยฉะนั้นพวกมึงก็ไม่ต้องกลัวกูเหมือนกัน เขียนไปเลยเวลามึงเขียนข่าวว่าใครอะไรว่าใครอ่ะมึงใส่ชื่อลงข้างล่างด้วยมันเหมือนกับเขียนคอลัมนิสต์อ่ะ เขียนโดยใคร จะได้ด่าถูกคนและจะได้ไม่ต้องไปเหมารวมทั้งหมด ด่าเป็นคนๆไปรับผิดชอบเป็นคนๆ หลายครั้งหลายหนแล้ว มันไม่ใช่ยุคที่มึงจะนึกถึงว่ามึงจะสามารถเสนอข่าวคนอื่นเขายังไงก็ได้นะคะ กูนี่แหละเป็นคนแรกที่กูจะด่าสื่อให้มึงฟังเลย ต้องมีความรับผิดชอบค่ะ ไม่ใช่ว่ามึงสามารถนำเสนอข่าวคนอื่นได้อย่างเดียว กูก็วิจารณ์มึงได้เหมือนกันนะมึงเป็นสื่อมึงวิจารณ์คนอื่นมึงนำเสนอข่าวคนอื่นได้กูก็วิจารณ์พวกมึงได้ถ้ามึงไร้จรรยาบรรณแบบเนี้ย ถ้าเดี๋ยวกูไปถึง สถานถ้ากูไปถึงสำนักงานมึงนะ เดี๋ยวกูจะล่อนจดหมายเชิญสื่อ มึงอย่าคิดว่ามึงเป็นสื่อได้คนเดียว กูจะล่อนจดหมายเชิญสื่อคนอื่น ให้ไปทำข่าวแล้วกูจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมหน้าสำนักงานมึงถ้ามึงยังไม่ขอโทษ หรือไม่รู้สึกละอายใจกับอะไรที่มึงทำเนี่ยนะ เดี๋ยวกูล่อนเชิญนักข่าวไปเลย มึงจะได้รู้บ้างว่าการที่ คนอื่นเขาไปยืนอยู่หน้าสำนักงานของพวกมึงเนี่ยแล้วไปยืนวิจารณ์พวกมึงอ่ะเป็นยังไง กูไปได้กรุงเทพแค่นี้ เดี๋ยวกูให้เทียบจดหมายเชิญสื่อ